สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พรานปอมมีเมนูเด็ด มาเฮ็ดกินให้เบิ่งครับ ลาบนก ว่าลาบนกขาดบ่ได้คือนี่ครับ ต้องใส่ก้านกล้วยสูตรโบราณสูตรบ้านเฮาเนาะ อยากได้หลายก็ใส่หลาย บางคนก็ว่า ใส่แล้วมัน บ่แหยแข้วเนาะพี่น้อง มันนุ่มเฮ็ดให้ เนื้อมันฟูขึ้น นกเขาสับก็สับใส่กันเลยครับพี่น้อง ลาบนกครับพี่น้อง พี่น้องหลังจากเข้า สับก้านกล้วยใส่กับนกเป็นเนื้อเดียวกันครับ สูตรโบราณเนาะใส่ก้านกล้วย ให้มันนุ่มขึ้นหรือว่าให้มันหลายขึ้นก็บ่จักครับพี่น้อง เรียบร้อย แต่เฮ็ดสิบ่เฮ็ดสูตรโบราณครับผมสิเอาไปเจียวใส่กระเทียม รวนเอาครับ ไม่ค่อยใส่ปรุงใส่น้ำปลาร้า เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันครับ พี่น้อง หลังจากเข้า ฟักแล้วเข้ามาล้วนครับพี่น้อง เฮ็ดคือลาบเป็ดนะครับ ล้วนส่วนนั้นใส่กระเทียมเจียวครับหอมหอมครับพี่น้อง ต้องค่อยใส่น้ำแล้วก็ใส่ลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ ลาบนกครับ สูตรพรานปอมครับ นี่ครับพี่น้อง เนื้อมันสุกครับ เดี๋ยวใส่น้ำลงไปครับพี่น้อง ลาบนก แซ่บๆครับพี่น้อง นกต้องฟักใส่ก้านกล้วยแต่ฟูดีขนาดพี่น้องเลย หอมห่วยๆ น้ำเท่านี้พอครับเดี๋ยวห้องไปใส่กับขัว ผัดเพิกกันพอดี ใส่น้ำปลา น้อยนะ โอเคเลยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยให้ไปปรุงกันครับพี่น้อง พี่น้องจากรวดมาแล้วครับปรุงรสครับ ชูรส ซอสหนึ่งครับ ใส่หน่อยใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องพริก คนครับ อ้าว มะนาวครับ แซ่บ กับขั่ว อืม โอ้หอม มาเลยครับพี่น้องมากินนำกันเด้อ อืม แซ่บ ผักครับพี่น้อง ใส่ที่แล้วก็ใส่ผัก ใส่ลงไป ใส่ลงไป กินลาบนกนำกันเด้อครับพี่น้องมากินลาบนกกับพรานปอม พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อกัน แจ้งเตือน เป็นกำลังใจกับพรานปอมด้วยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องลาบนก โอ้ แขนน้ำตาลหอมห่วยๆครับพี่น้องเลย พี่น้องมาเก็บผักครับพี่น้อง กินกับลาบ ยอดบักตูมครับ เห็นไหมพี่น้อง ตูมบักตูมนะตูมบ้านเฮาครับพี่น้องใบหอม ยอดบักกอกครับพี่น้อง ปลูกไว้หน้าบ้านนี่ครับ นี่ครับ โอ้ยยอดงามๆครับพี่น้องเลย เนาะ ว้าวกินกับลาบ เบิดขนาดนะครับพี่น้องเอ้ย มันมีคนถือกล่องให้พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง งามๆครับ อันนี้ก็พอครับพี่น้อง เบิดใครมาเก็บเอาไหม นี่ครับ นี่ครับผักแกบ นี่ยอดบัก ตูมใบบักตูมยอดบักกอกครับพี่น้อง